สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto 8M วันนี้เราจะพาไปเจาะลึก Honda BR-V 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดรถ SUV ขนาดกลางที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย รุ่นนี้มาพร้อมการปรับโฉมใหม่ทั้งดีไซน์ภายนอก ภายในและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น เพื่อให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของครอบครัวยุคใหม่ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Honda BR-V 2025 มีการปรับโฉมให้ดูสปอร์ตและหรูหรามากขึ้น ไฟหน้า LED พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นในทุกมุมมอง กระจังหน้ารูปแบบใหม่เพิ่มความพรีเมียมและดุดัน ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 16 นิ้วเสริมความแข็งแกร่งและโฉบเฉี่ยวขึ้น ส่วนด้านหลังมีการปรับไฟท้าย LED ให้ดูทันสมัยและเรียบหรูมากยิ่งขึ้น เข้ามาในห้องโดยสาร Honda BR-V 2025 ให้ความรู้สึกกว้างขวางและสะดวกสบาย ด้วยการออกแบบที่เน้นความเรียบง่ายแต่หรูหรา เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง รองรับผู้โดยสารได้ถึง 7 ที่นั่งเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทำได้อย่างสะดวกและปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพื่อเพิ่มความสบายตลอดการเดินทาง ในส่วนของขุมพลัง Honda BR-V 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร SOHC i-VTEC ให้กำลังประมาณ 120 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 145 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ CVT ที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ ECON Mode เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงและช่วยลดมลพิษ ระบบความปลอดภัยใน Honda BR-V 2025 ก็ได้รับการยกระดับอย่างครบถ้วน มีถุงลมนิรภัยรอบคันระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมการทรงตัว VSA และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist ที่ทำให้การขับขี่มั่นใจมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ช่วยจอดที่ช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัย สำหรับราคา Honda BR-V 2025 ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 700,000 บาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่นที่เลือก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่มองหา SUV ครอบครัวที่ครบเครื่องในเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีและความปลอดภัย สรุปแล้ว Honda BR-V 2025 เป็นรถ SUV ขนาดกลางที่เหมาะกับครอบครัวที่ต้องการความกว้างขวาง สะดวกสบายและสมรรถนะที่ดีในทุกการเดินทาง หากคุณกำลังมองหารถ SUV รุ่นใหม่ในตลาดตอนนี้รุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้กับ Auto 8M อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ